สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ค่ะ วันนี้ก็มีบอนสี มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบต้นไหนชื่ออะไร ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0953163695 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรนี้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่คือดารานพรัตน์ป้ายเขียว คล้ายๆกับเลกาซี่ค่ะ มีอยู่3กระถางค่ะ กระถางละ150 บาทนะคะ หลอดใหม่มาแล้วค่ะ ป้ายสวยเลยค่ะ นี่กระถางที่1นะคะ นี่กระถางที่2ค่ะ นี่กระถางที่3ค่ะ หลอดใหม่กับป้ายสวยมาเลยนะคะ กระถางละ150 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีนี่กระถางละ100 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะ สาวนครชัยศรี หลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนนี่กระถางละ150 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว มีอยู่2กระถางนะคะ หลวงพ่อพูน นี่กระถางที่1ค่ะ นี่กระถางที่2ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอุสามณีค่ะ อุสามณี อยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะ นี่มีลูกแล้วนะคะ กระถางละ150 บาทค่ะ อุสามณี นี่ก็อุสามณีค่ะ กระถางนี้มีลูกอยู่2ต้นนะคะ กระถางนี้ขอ180 บาทค่ะ อุสามณี ดาบกายสิทธิ์ค่ะ เขาเป็นบอนใบไผ่ สวยนะคะ เขาเป็นบอนป้าย เป็นฟอร์มกอเลยค่ะ มีอยู่3ต้นค่ะ กระถางนี้ขอ250 บาทค่ะ ดาบกายสิทธิ์ รักเอ่ย รักเอ่ยแผงค่ะ รักเอ่ย ขอกระถางละ100 บาทค่ะ มีอยู่3กระถางนะคะ รักเอ่ย นี่คือพญาชาละวันค่ะ ขอกระถางละ100 บาทค่ะพญาชาละวัน เจ้าปอแก้ว เป็นบอนใบกลมค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว ขอกระถางละ150 บาทค่ะ เจ้าปอแก้ว พระแม่สุจิตา กัดสีมาแล้วนะคะ พระแม่สุจิตา กระถางละ100 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว หมอชาญยุทธค่ะ หมอชาญยุทธอยู่ในกระถาง6นิ้ว ขอ100 บาทค่ะ หมอชาญยุทธ หนุมานตัว9 100 บาทค่ะหนุมานตัว9นางพลิ้ว100 บาทจ้า นางพลิ้ว หลวงพ่อพูน กระถาง4นิ้วค่ะ ขอ100 บาทค่ะ หลวงพ่อพูน มีอยู่2กระถางค่ะ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์100 บาทจ้า เศรษฐีเมืองชน100 บาทค่ะ ทรัพย์รุ่งโรจน์150 บาทค่ะทรัพย์รุ่งโรจน์ พญาดำรงราชานุภาพ150 บาทค่ะอยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ มหาชัย150 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ นิลนนท์ค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะ ปีกหงส์80 บาทค่ะ รจเสน80 บาทค่ะ ดาบพระนเรศวร อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ150 บาทค่ะ ลูกไม้ค่ะ อยู่ในกระถาง6 นิ้ว100 บาทค่ะ มณีล้อมเพชรค่ะ อยู่ในกระถาง6 นิ้ว150 บาทค่ะมณีล้อมเพชร บังเกิดเกล้า400 บาทค่ะบังเกิดเกล้า เกสรภุมริน อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ700 บาทค่ะเกสรภุมริน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งค่ะ500 บาทค่ะ สวนหลวงราชพฤกษ์ เทพเทวฤทธิ์ค่ะ 100 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญ 100 บาทค่ะ อัปสรสวรรค์ 100 บาทค่ะ คุ้มเก้า คุ้มเก้าเขาจะกัดหน้ามาสีสวยนะคะ นี่ค่ะ กระถางละ80 บาทค่ะ คุ้มเก้า น้ำเมืองนนท์ 80 บาทค่ะ น้ำเมืองนนท์ องค์หญิงทอฝัน 100 บาทค่ะ องค์หญิงทอฝัน กระบี่นายร้อย 70 บาทค่ะ พรหมพิมาน 80 บาทค่ะ ทรัพย์พนม อยู่ในกระถาง8 นิ้วค่ะ ทรัพย์พนม กระถางละ250 บาทค่ะ นางวิชุดา กระถางละ70 บาทค่ะ นางวิชุดา เพชรเจ็ดสี กระถางนี้50 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนี้100 บาทนะคะ ธาตุบางแก้ว ต่อมาก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ด กำปั่นทอง กำปั่นทองนี้ก็100 บาทค่ะ เทพบุตร100 บาทค่ะ พันดาว พันดาวนี่100 บาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสิริมงคลดีค่ะ สิริมงคลดีกระถาง8 นิ้วค่ะ กระถางละ350 บาทค่ะ สิริมงคลดี ปิ่นรัตน์ กระถางละ80 บาทค่ะ นี่คือตะละแม่กุสุมาค่ะ ฟอร์มกอ อยู่ในกระถาง10 นิ้วค่ะ กระถางนี้ขอ300 บาทนะคะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ บอนนอกตู้ค่ะ นี่คือกวนอิม อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะคะ ฟอร์มกอค่ะ กระถางละ350 บาทค่ะ กวนอิม ต่อมาก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชน กระถางละ100 บาทค่ะ ชายชน รัศมีเงิน กระถางละ80 บาทค่ะ รัศมีเงิน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนชื่ออะไรก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0953163695 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรนี้ได้เหมือนกันค่ะ ค่าจัดส่งเหมาแบบโอน50 บาท แบบปลายทาง70 บาทค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตรบอนสีด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตรบอนสี คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ